สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิตดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามบางขุนนนท์รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.วันนี้กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้ทำรายการได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพรส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรมคุณจงกลนีคุณพรณีไพบุญเลิศและคุณบุษราเรืองแสงอานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดสงเคราะห์อยู่ในธรรมทานนะครับ มีอานิสงส์มากมายเหลือขนานับก็ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจงมีแก่ท่านผู้ทำรายการทุกท่าน มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสซึ่งท่านเห็นประโยชน์ของการศึกษาพระอภิธรรม จึงจัดให้มีการบรรยายพระอภิธรรมขึ้นภายในวัดศรีสุดารามมาเกือบ 20 ปีแล้วโดยมีท่านอาจารย์ทวีสุขสมโพธิเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิก็ต้องขออนุโมทนากับท่านทั้งสองด้วยนะครับ มูลนิธิมีหลักสูตร เผยแผ่พระอภิธรรมทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ตั้งแต่ชั้นจุลตรีถึงชั้นมหาเอกแล้วก็ยังมีห้องพระสูตรสำหรับท่านที่เรียนจบไปแล้วได้มาฟังธรรมะ เพิ่มความรู้ความเข้าใจอีกนะครับ โดยเฉพาะ การเรียนนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาช่วงกลางวันทางมูลนิธิมีอาหารและเครื่องดื่มไว้ ต้อนรับท่านผู้ฟังธรรมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นห้องเรียนสะอาดสะอ้านนะครับติดเครื่องปรับอากาศทุกห้องนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านล้วนมีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดพระอภิธรรมได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญและก็มีนิสัยน่ารักมีเมตตากรุณาทุกท่านอยากสัมผัส บรรยากาศอันอบอุ่นของมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามก็เรียนเชิญนะครับทุกเสาร์และอาทิตย์ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยเฉพาะชั้นจุลตรีนะครับ ช่วงนี้ เพิ่งจะเริ่มเรียนเรื่องเจตสิกนะครับในวันอาทิตย์นะครับ ท่านก็สามารถมาร่วมฟังเรื่องเจตสิกกันได้นะครับอย่างละเอียดเลยเนาะแล้วก็สามารถเข้าใจสภาวะการทำงานของจิตและเจตสิกที่ทำงานร่วมกันว่าเขาทำงานกันยังไงและเรียนแล้วได้ประโยชน์อะไร ส่วนวันเสาร์อาจารย์สุริรัตน์ก็ สอนไปถึงเจตสิกฝ่ายดีงามแล้วนะครับท่านก็สามารถมาร่วมฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีเวลาเรียนนอกบ้านท่านเรียนทางไปรษณีย์ได้นะครับโทรไปที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม 02 4499484 02 4499484 แจ้งชื่อและที่อยู่ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารให้ท่านเรียนถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนท่านที่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับสามารถเรียนทาง YouTube ได้นะครับพิมพ์ชื่อของกระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับจะมีคลิปธรรมะต่างๆมากมายล้วนเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ ทั้งพระอภิธรรมพระสูตรมงคลสูตรมิลินทปัญหาและปกิณกะธรรมรวมทั้ง ปริศนาธรรมไซอิ๋วก็มีมากมายเลยนะครับท่านก็เลือกฟังได้ตามอัธยาศัย หาก มีเรื่องใดสงสัยหรือไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้นะครับที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 086 750 8338 นะครับ 086 750 8338 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอนำเข้าสู่สาระธรรมต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่52แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องเฮ่งเจียปลอมตัวเป็นนักพรตนะครับก็ไป ในหมู่เมืองที่ถูก พวกนักพรตเขายึดครองไว้นะครับก็ปลอมตัวว่าจะมาเยี่ยมเยียนญาตินะครับแต่ถ้าจะไม่ได้พบซะแล้วนะครับ นักพรตเจ้าถิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตรวจดูบัญชีสมุดรายชื่อหน่อยนะครับตอนนี้หลวงจีนมีประมาณ500รูปนะครับถ้าหาเจอก็จะปล่อยตัวไปกับพวกท่านนี่แหละนะครับก็คือหลวงจีนเนี่ยถูกนักพรตเอามาใช้งาน เยี่ยงทาสเยี่ยงกรรมกรกันเลยแหละนะครับดังนั้น นักพรตปลอมก็คือเฮงเจียก็เลยเดินจากประตูมาตรงทางแยก หลวงจีนทั้งหลายเห็นเข้าต่างก็พากันเข้ามาคุกเข่าบอกว่าพวกอาตมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไม่ได้เกียจค้านกันเนาะก็คือกลัวจะถูกทำโทษนะครับ เฮงเจียที่เป็นนักพรตปลอมก็โบกมือบอกว่าไม่ต้องคุกเข่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนตรวจงาน ข้าพเจ้าจะมาหาญาติจะมาเยี่ยมญาติ หลวงจีนจึงมารายล้อมถามไถ่นักพรตปลอมก็พูดว่ามองดูหลวงจีนจนทั่วแล้วก็ไม่เห็นนะแล้วก็หัวเราะนะครับ พวกนักพรตพวกหลวงจีนก็ถามว่าท่านหัวเราะอะไรล่ะ นะครับเฮงเจียที่เป็นนักพรตปลอมก็บอกว่า พวกท่านนี่ช่างไม่เอาไหนซะเลย ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวมาบวช ตลอดจนทิ้งสมบัติด้วยแต่บวชแล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์ในพระรัตนตรัยไม่สามารถจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สวดมนต์ไหว้พระก็ไม่ทำกลับมารับจ้างพวกนักพรต เป็นขี้ข้าให้เขาใช้สอยได้อย่างไงแม้เสียทีจริงๆพวกหลวงจีนก็พูดว่าท่านมาจากที่อื่นท่านย่อมไม่รู้ความคับแค้นของพวกอาตมาหรอก พระราชาที่เนี่ยไปนับถือแต่พวกนักพรตพวกนักพรตก็เลยยุให้ทำร้ายและเบียดเบียนพวกหลวงจีนทั้งหลาย ขับไล่พวกอาตมาออกจากวัด ถ้าเข้าเฝ้า นะครับ นักพจน์ที่มาจากที่อื่นเนี่ยก็ นะครับไปช่วยพระราชาก็ได้รางวัลแต่ถ้าเป็นหลวงจีนมาจากที่อื่นก็จะถูกจับส่งให้พวกนักพจน์ใช้งาน อาจารย์ใหญ่พวกนักพรตสามารถทำหินให้เป็นทองได้ทำยาวิเศษและตอนนี้เนี่ยอาจารย์ใหญ่พวกนักพรตก็ กำลังจะก่อสร้างหอสูงเพื่อไว้บูชาสามวิสุทธิเทพเพื่อขอพรให้พระราชาอายุยืนอยู่ นักพรตปลอมก็ถามว่าเอ้า อย่างนั้นทำไมพวกท่านไม่หนีไปซะล่ะ พวกนักหลวงจีนก็บอกว่าโอ้หนีไปก็ไม่รอดหรอกพวกเขาวาดรูปพวกอาตมาไว้ทุกคน แขวนไว้ตามประตูทุกเมือง ถ้ามีใครหนีเขาจับได้ข้าราชการที่จับได้ก็จะได้รับการเลื่อนยศถ้าเป็นพลเรือนรู้มาแจ้งข่าวเขาจะได้รางวัลเงิน50ตำลึงต่อคนแล้วเขาก็จะทำร้ายทำโทษพวกอาตมาอย่างแสนสาหัสเลยเชียวถ้าหากหนีเนี่ย นักพรตปลอมก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมพวกท่านไม่ยอมตายซะดีกว่าล่ะต้องมารับใช้อย่างทรมานอย่างนี้ หลวงจีนก็บอกว่าแหมท่านตายไปแล้วก็ไม่น้อยนะเดิมเนี่ยมีหลวงจีนถึง 1,000 เศษตอนนี้เหลือไม่ถึง500แล้ว หลายคน ก็ จะพยายามเอาเชือกผูกคอตายเชือกก็ขาดจะเอามีดเชือดคอก็เชือดไม่เข้าโดดน้ำตาย ตัวก็ลอยขึ้นมาไม่ยอมจมอีกบางรูป นักบวชบางรูปกินยาพิษแหมยาพิษก็ไม่ออกฤทธิ์นะครับเฮงเจียที่เป็นนักพรตปลอมก็บอก ถ้าอย่างนั้นก็เป็นบุญของพวกท่านแล้วที่ไม่ตายจะได้อายุยืนต่อไปไงล่ะ หลวงจีนก็บอกว่าอายุยืนนั้นน่ะใช่แต่ยังขาดอยู่คำหนึ่งนะท่าน ก็คือมีอายุยืนไว้เพื่อรับทุกข์ทรมานอย่างนี้สิ ทุกวันนี้แม้จะได้กินข้าววันละ3เวลาก็มีแต่ปลายข้าวกลางคืนก็ต้องนอนกับกองหินดินทราย แต่ก็ยังดีนะท่านที่มีเทพมาคอยปกป้องคุ้มครองรักษาอยู่ เฮงเจียที่เป็นนักพรตปลอมก็ถามว่า เทพที่ไหนจะมาปกป้องรักษาพวกท่านน่าจะเป็นผีปีศาจมากกว่า ถึงทำให้ชีวิตพวกท่านลำบากขนาดนี้ถ้าเป็นเทพเขาคงช่วยให้ท่านสุขสบายแล้วล่ะ หลวงจีนก็บอกว่า เป็นเทพจริงๆนะท่านก็คือเป็นพระภูมิและเจ้าที่มาเข้าฝันพวกข้าพเจ้าบอกว่าอดทนไว้ รออีกไม่นาน จะมีพระถังซัมจั๋งจากเมืองถังเนี่ยเดินทางผ่านมาเพื่อจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎก พระถังซัมจั๋งเนี่ยมีลูกศิษย์ซึ่งมีฤทธิ์มากจะสามารถช่วยปลดเปลื้องทุกข์ของพวกท่านและทำให้พระราชากลับมานับถือหลวงจีนเหมือนเดิมได้นะครับนักพรตปลอมก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า นะครับเข้าใจละเสร็จแล้วก็กลับมาหานักพรตทั้งสอง นักพรตถามว่า ตกลงท่านได้พบญาติไหม นะครับเฮ่งเจียที่เป็นนักพรตปลอมก็บอกว่า ทั้ง500รูปนั้น ต่างก็เป็นญาติของข้าพเจ้าทุกคนแหละนะครับ นักพรตฟังก็หัวเราะบอกอะไรทำไมญาติท่านเยอะอย่างนี้มีตั้ง500เชียวเลย นะครับเฮ่งเจียนักพรตปลอมก็บอกว่าเอ้า ก็มีอยู่ประมาณ100คนเป็นเพื่อนบ้านฝั่งซ้าย อีก100คนเป็นเพื่อนบ้านฝั่งขวา อีก100คนเกี่ยวเนื่องเป็นญาติกับพ่อ อีก100คนก็เป็นญาติเกี่ยวเนื่องกับแม่นี่ก็400เข้าไปแล้วนะส่วนอีก100คนเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับข้าพเจ้าถ้าท่านยอมปล่อยทั้ง500ข้าพเจ้าจะไปหาอาจารย์ของท่าน ถ้าท่านไม่ยอมปล่อยข้าพเจ้าก็จะไม่ไปหาอาจารย์ของท่านนะครับนักพรตก็บอกว่า ท่านคงจะโดนแดดเผามากจนเลอะเลือนไปแล้วสิการจะปล่อยหลวงจีนแม้เพียงรูปเดียวเนี่ย ก็จะต้องให้อาจารย์ของเราเห็นด้วยก่อนและต้องรายงานพระราชาก่อนจึงจะปล่อยตัวได้ นักพรตปลอมก็บอกว่าตกลงปล่อยหรือไม่ปล่อย ไม่ปล่อยแน่นะ ครับถามถึง3ครั้ง นักพรตก็ยืนยันว่าไม่ปล่อยหรอกท่านนะครับ นักพรตปลอมจึงดึงกระบองออกมาฟาดเพียงเบาๆเท่านั้นแหละนะครับนักพรตทั้งสองเนี่ยก็ตายสนิท หลวงจีนก็ตกใจด้วยเกรงที่ภัยจะมาถึงตัวเพราะไปฆ่านักพรตที่เป็นบริวารซะ นักพรตปลอมก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องวิตกหรอกเราน่ะเป็นศิษย์ของพระถังซัมจั๋ง พวกหลวงจีนก็บอกว่าไม่ใช่หรอก ท่านผู้เฒ่า ที่ชื่อท่านไทแปะกิมแชเคยบอกไว้ว่าเฮ่งเจียนั้นน่ะหัวกลมแก้มตอบฟันแหลม ตาเป็นสีทองมือก็ถือกระบองวิเศษมีน้ำใจซื่อตรงไม่เห็นเหมือนกับท่านนี่เลย นักพรตปลอมก็เลยแปลงกายกลับมาเป็นเฮ่งเจียดังเดิมนะครับพวกหลวงจีนเห็นอย่างนั้นก็พากันคุกเข่าคำนับขอให้ช่วยกำจัดพวกนักพรตปลอมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยเถิดนะครับ เฮ่งเจียก็เลยเดินนำหน้าหลวงจีนไปนะครับจับเกวียนฟาดแหลกกระจายถล่มดินทรายราบไปเป็นแถบแล้วก็บอกให้พวกหลวงจีนไปหลบซ่อนตัวกันก่อนพรุ่งนี้จะเข้าไปหาพระราชาเอง พวกหลวงจีนก็ไม่กล้าไปเพราะกลัวจะถูกจับกลับมาอีกเฮงเจียจึงแจกขนไปคนละเส้นให้เก็บไว้ที่ซอกนิ้วแล้วบอกว่า ถ้าใครจะมาจับตัวให้ปล่อยขนเส้นนี้ออกมาแล้วร้องเรียกว่าซี่เทียนใต้เสียข้าพเจ้าจะมาช่วยพวกท่านเอง จากนั้นให้สวดคาถาว่า จี้จี้แปลว่านิ่งตัวเดียวเพื่อเรียกคนนั้นกลับคืน เมื่อไหร่ที่มีการเป่าประกาศเรียกให้หลวงจีนกลับวัดค่อยเอาขนมาคืนข้าพเจ้ากันแล้วกันนะ พวกหลวงจีนทั้งหลายไม่แน่ใจนะครับแต่ มีบางคนใจกล้าทดลองดูปรากฏว่าโอ้โหเฮ่งเจีย ที่เป็นตัวปลอมแปลงกายจากเส้นขนนั้น นะครับก็เลย เชื่อมั่นแล้วก็แยกย้ายกันไป ทั้งฝ่ายพวกพระถังซัมจั๋งเห็นเฮ่งเจียหายไปนานจึงพากันมาตามดูจนพบเฮ่งเจียและก็พวกหลวงจีนที่เหลือประมาณ10รูป เฮ่งเจียจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เหล่าหลวงจีนก็ได้เชิญให้พระถังซัมจั๋งเข้าไปพักที่วัดตี้เอี้ยนนะครับซึ่ง แปลว่าปัญญาแผ่ไพศาลนะครับซึ่งสร้างโดยพระราชาองค์กรและก็เป็นวัดที่พระพุทธรูป ยังไม่ได้ถูกทำลายพวกพระถังซัมจั๋งจึงพักอยู่ในวัดนั้น เวลาประมาณ2 ยามนะครับเฮ่งเจียนอนไม่หลับจึงออกจากห้องแล้วก็เหาะขึ้นไปบนอากาศสังเกตการดู เห็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีไฟตะเกียงส่องสว่างอยู่จึงลงไปดูเห็นเป็นห้องโถงใหญ่มีแท่นบูชาวิสุทธิเทพทั้งสามของพวกนักพรต พวกเซียนใหญ่ทั้งสามคนห้อมล้อมด้วยเหล่าศิษย์700-800 คนกำลังทำ พิธีอัญเชิญดาว ข้างประตูทั้งสองข้างมีคำขวัญเขียนไว้ว่า ขอให้ลมฝนตกต้องตามฤดู ขอฟ้าแสดงอภินิหารธรรมอันประเสริฐขอให้มหาสมุทรสงบสดใส เจ้าแผ่นดินอายุยิ่งยืนนานนะครับเฮ่งเจียจึงกลับมาที่วัดแล้วก็เรียกให้สัวเจ๋งว่าบอกสัวเจ๋งว่า มีของกิน เพราะพวกนักพรตกำลังทำพิธีอยู่เตยโป้ยไก่ได้ยินคำว่าของกินเท่านั้นแหละรีบลุกพรวดขึ้นมาทันทีเลยรีบถามว่าของกินอยู่ไหนของกินอยู่ไหนนะครับและแล้วทั้งสามก็ มาถึงอารามของนักพรต เฮ่งเจียจึงร่ายคาถาปล่อยลมพายุทำให้เครื่องบูชาของเหล่านักพรตล้มกลิ้งระเนระนาด อาจารย์ใหญ่ชื่อว่าเฮาลัดจึงหยุดพิธีและบอกให้ศิษย์แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพวกนักพรต นะครับก็แยกย้ายกลับ กันไปหมดนะครับ พวกเฮ่งเจียจึงพากันเข้าไปในอาราม โดยพระกายก็ดึงเอารูปปั้นเทพทั้งสามที่อยู่บนแท่นบูชาลงมาแล้วก็แปลงกายเป็นไท่เสียงเล่ากุลนะครับซึ่ง เฮ่งเจียก็แปลงกายเป็นง่วนซุยทีกุลส่วนซัวเจ๋งแปลงกายเป็น เหล่งโป้เต่ากุลนะครับก็ เฮ่งเจียก็ให้โป้ยไก่เอารูปปั้นที่ผลักลงมาไปซ่อนก่อนนะครับโป้ยไก่ไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนเฮ่งเจียบอกเอ้า ก็ออกไปตรงระเบียงมีห้องเล็กๆอยู่เรียกว่าห้องวัฏฏะสงสาร ก็ไปเก็บไว้ในห้องนั้นแหละนะ โป๊ยไก่ก็เลย แบกป้ายทั้งสามไปไว้ในห้องนั้นที่แท้ห้องนั้นคือห้องส้วมครับโป๊ยไก่ก็บ่นว่า ไอ้คนเลี้ยงม้ายังมาเล่นลิ้นห้องส้วมแท้ๆมาบอกว่าห้องวัฏฏะสงสารของห้าธัญพืชนะจริงๆก็ไม่ถูกไม่มีผิดเนาะก็คือ นะครับธัญพืชพอกินเข้าไปแล้วนะครับก็สะสมเวียนว่ายลงมากลายเป็นอุจจาระนั่นแหละนะครับ เซียนทั้งสามนะครับก็ อดทนหน่อยแล้วกันพวกข้าต้องการเลี้ยงดูกระเพาะขอเชิญพวกท่าน ลงมาบ่อ รับกลิ่นส้วมชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเฮงเจียก็แกล้งตือโป๊ยไก่แหละนะครับ ตือโป๊ยไก่ก็บอกว่าเซียนทั้งสามที่เป็นรูปปั้นนี้ก็นะครับก็ทิ้งลงไปในบ่อเกลอะนั้นแล้วก็กลับมากินขนมกินผลไม้กัน นักพรตลูกศิษย์คนหนึ่งนึกได้ว่าลืมกระดิ่งทิ้งไว้จึงกลับมาที่วิหารไม่กล้าจุดไฟกลัวเอิกกระเริดก็เลยเดินคลำคลำคลำจนเจอกระดิ่งนะครับบังเอิญเดินไปเหยียบเมล็ดลิ้นจี่ลื่นหกล้มทำให้กระดิ่ง ตกพื้นแตกกระจายตือโป๊ยไก่ก็กั้นหัวเราะไม่อยู่จึงหัวเราะเสียงดังเอิกอากออกมานักพรตได้ยินเสียงหัวเราะก็ตกใจ ล้มลุกคลุกคลานวิ่งออกไปตามพวกอาจารย์มาดูนะครับ พวกเซียนใหญ่ทั้งสามก็ยังไม่หลับนะครับก็เลยบอกให้ลูกศิษย์จุดโคมไฟแล้วก็มาดูที่วิหาร พวกเฮงเจียที่ปลอมเป็นรูปปั้นเซียนก็ทำทีนิ่งอยู่เซียนใหญ่ทั้งสามก็มองไม่เห็นใครเห็นแต่ขนมและผลไม้ที่มีร่องรอยถูกกินจนพร่องไปไม่น้อยก็นึกอัศจรรย์ว่า ทำไม ผลไม้จึงเหมือนกับมีถูกคนกินไปแล้วเนี่ยก็นึกอัศจรรย์จึงให้ลูกศิษย์ตีระฆัง ส่งสัญญาณเรียกประชุมทำพิธี พวกนักพรตก็พากันมาสวดคัมภีร์ได้จบหนึ่งและเซียนใหญ่เฮาลักก็คุกเข่าอธิษฐานน้ำทิพย์ขอน้ำทิพย์และอายุยาอายุวัฒนะเพื่อเอาไปมอบให้แก่พระราชา เฮ่งเจียที่แปลงกายเป็นรูปปั้นจึงเปล่งเสียงพูดว่า เราเพิ่งมาจากงานเลี้ยงผลท้อเซียน ไม่ได้มียาอภิเษกอะไรติดตัวมาวันหน้าค่อยมาเอากันแล้วกันนะ พวกนักพรตได้ยินก็ตื้นตันใจที่เซียนเนี่ยลงมาโปรดต่างก็ขอน้ำมนต์เพื่อให้อายุยืนบ้าง เมื่อกายก็กระซิบว่าศิษย์พี่เอาไงดีเฮงเจียก็บอกว่าให้เขาหน่อยก็แล้วกันโป๊ยก่ายถามแล้วเอาจากที่ไหนล่ะน้ำทิพย์เนี่ย เฮงเจียก็บอกว่า ดูข้าแล้วกันนะครับ ข้ามีให้พวกเขานี่แหละเนาะ เฮงเจียจึงบอกให้พวกนักพรต เอาภาชนะมาบรรจุพวกนักพรตก็เอาภาชนะต่างๆมาจากนั้นเฮงเจียก็บอกให้พวกเขาเนี่ยออกไปนอกห้อง เอาฉากมากั้นไว้และปิดประตูไว้เพราะเป็นความลับสวรรค์ไม่อาจแพร่งพรายได้ และแล้วเฮ่งเจียก็ปัสสาวะใส่คนโทลายดอกไม้เต็มสองคนโทโป๊ยไก่จึงปัสสาวะ ใส่กระถางใบใหญ่ซัวเจ๋งก็ปัสสาวะใส่ครึ่งอ่าง เสร็จแล้วพวกเราก็กลับมาพากันนิ่งพลางกายเป็นรูปปั้นตามเดิมนะครับ และแล้วเฮงเจียก็เรียกให้พวกนักพรตเข้ามาอาบน้ำมนต์นะครับ พวกนักพรตกลับเข้ามาเห็นน้ำมนต์เต็มภาชนะไปหมดนะครับก็ดีใจ นะครับเอากลับช่วยกันเอาน้ำมนต์ของพวกเฮงเจียนั่นแหละเทรวมกันลูกศิษย์คนหนึ่งใช้ถ้วยเล็กตักให้เซียนใหญ่เฮาลัด ได้กินก่อนได้ดื่มก่อนนะครับตัวเองก็ตักถ้วยหนึ่งมาลองชิม เช็ดริมฝีปากแล้วก็นิ่งพูดนะครับนิ่งไม่พูดอะไรอยู่พักหนึ่ง เซียนใหญ่เฮาลัดจึงลองดื่มดู นะครับลกลักถามว่าศิษย์พี่เป็นไงรสชาติเป็นไง เฮาลัดก็บอกว่า รสฝาดไม่ดีเท่าไหร่มีซ่าๆนิดหน่อยด้วยนะครับเซียนใหญ่เอียวลัด จึงลองตักไปดื่มครึ่งถ้วยบอกว่า กลิ่นเหมือนฉี่หมูเลยนะครับ ส่วนเซียนใหญ่ลกลักฟังแล้วก็ไม่แน่ใจจึงไม่กล้าดื่มนะครับ ส่วนเฮ่งเจียเนี่ยเรียกว่า ทนขำไม่ไหวนะครับ เฮ่งเจียจึง หัวเราะและพูดว่าพวกเจ้านี่บำเพ็ญวิถีอะไรกันพวกเจ้าทำทุจริตมามากมายคิดเลยว่าเทพวิสุทธิ์ จะลงมาง่ายๆ พวกข้าเนี่ยเป็นพวกของพระถังซัมจั๋งได้รับสั่งจาก พระถังไทจงให้ไปชมพูทวีปวันนี้ได้มากินขนมผลไม้ก็เลยถ่ายปัสสาวะตอบแทนคุณของพวกท่านเอาไว้ต่างน้ำมนต์นี่แหละนะครับ พวกนักพรตพอรู้เรื่องจึงรีบปิดประตูแล้วก็ถือศาสตราวุธทั้งอิฐทั้งไม้กรูกันเข้ามาจะทำร้าย เฮ่งเจียนำบุกตะลุยนะครับสองข้างก็เป็นโป๊ยไก่กับซัวเจ๋งนะครับก็ ลอดหนีประตูแล้วก็เหาะกลับไปเข้าวัดนอนไม่พระถังซัมจั๋งรู้นะครับ นอนได้ไม่นานฟ้าก็สว่าง พวกพระราชา ซัวเจ๋งก็เรียกให้เข้าวังเพื่อประทับตาหนังสือผ่านทางเฮ่งเจียบอกว่า พระราชาแคว้นนี้นับถือนักพรตไม่เอาพุทธะ เกรงว่าจะไม่ประทับตาให้พวกข้าพเจ้าจะไปคุ้มกันทั้งอาจารย์เองนะครับและแล้วทั้งสามก็ทิ้งไม้กับสัมภาระไว้กับหลวงจีนในวัดให้เป็นช่วยกันดูแลหน่อย ว่าแล้วก็พากัน ตามพระถังซัมจั๋งไปยังประตูวังแล้วก็แจ้งความจำนงต่อทหารรักษาการขอเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อประทับตาหนังสือผ่านทาง พระราชา ก็กล่าวว่า ทำไมไม่จับหลวงจีนพวกนี้เสีย ขุนนางเสนอต่อพระราชาว่าพวกนี้มาจากเมืองถังที่เป็นเมืองใหญ่ เราไม่ควรไปล่วงเกินถ้าตรวจสอบแล้วควรปล่อยก็ปล่อยผ่านเมืองไปเถอะ พระราชาจึงเรียกตัวให้เข้ามาในท้องพระโรง ระหว่างกำลังตรวจตราหนังสือผ่านทางอยู่นั้น พวกนักพรตก็ขอเข้าเฝ้า พระราชาลงจากที่ประทับมาต้อนรับ นักพรตเซียนใหญ่มาถึงก็ขึ้นนั่งที่ประทับของเสมอด้วยพระราชา ไม่ได้ทำความเคารพผู้ใดเลยนะครับและพระราชาก็พูดแนะนำตัวพวกพระถังซัมจั๋ง อาจารย์ใหญ่พวกนักพรต ก็ตบมือนะครับตบมือแล้วก็พูดว่าพูดหัวเราะพูดว่าข้านึกว่าพวกมันจะหนีไปไหนละแม่ที่แท้ก็อยู่ที่นี่เองแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆ ให้พระราชาฟังเรื่องที่พวกของพระถังซัมจั๋งไปตีนักพรตลูกศิษย์ตายไป2 คนแล้วก็ปล่อยพวกหลวงจีนไปหมดทำลายเกวียนกระเบื้องอิฐไม้ เมื่อคืนยังทำลายพิธี แห่ขอฝนอีกแล้วก็ยังถ่ายปัสสาวะให้พวกอาตมากินอีกแน่ พระราชาก็โกรธใหญ่สั่งให้ทหารประหารพวกพระถังซัมจั๋งเลยนะครับ เฮ่งเจียจึงพูดว่าการกระทำที่ท่านกล่าวหาทั้งหมดไม่มีพยานที่ไหนมายืนยันได้เลยนะท่านมากล่าวหาหรือเปล่า เวลานั้นเองนะครับพวกเจ้าเมืองผู้ใหญ่ประมาณ 30-40 คนพากันมาเข้าเฝ้า ขอให้ ตั้งแท่นบูชาขอฝนใหม่นะครับ ที่ผ่านมาก็หลายเดือนแล้วไม่มีฝนตกเกรงว่าเมื่อถึงเดือน8เดือน9ฝนจะแล้ง พระราชาสั่งให้ตอบกลับไปว่าให้กลับบ้านไปก่อน อีกไม่นานก็คงมีฝนแหละ และแล้วพระราชาก็ได้โอกาสพูดจากพระถังซัมจั๋งว่าที่นี่นะข้านับถือพวกนักพรตเพราะพวกเขาสามารถขอฝนได้ ถ้าพวกท่านขอฝนได้ข้าจะไม่เอาผิดกับพวกท่านแต่ถ้าพวกท่านนะขอฝนไม่ได้ เราจะลงโทษพวกท่านตามกฎหมายนะครับเพ่งเจียก็บอกว่าโอ้พวกข้าพเจ้าทำได้ พระราชาจึงให้จัดแท่นพิธีพวกพระถังซัมจั๋งก็มารออยู่ด้านล่างปรำพิธีส่วนนักพรตใหญ่ทั้งสามก็นั่งอยู่บนหอกับพระราชา เซียนใหญ่เฮาลักลุกขึ้นเดินลงจากหอเฮ่งเจียได้เข้ามาห้ามบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมังกรต่างถิ่นย่อมไม่เห็นแก่งูเจ้าถิ่น จำเป็นต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อนถ้าทำพิธีพร้อมๆกันจะรู้ได้ไงนะฝนที่ตกเนี่ยเกิดจากฝีมือของใครกัน เฮาลัด จึงบอกว่านะครับจึงบอกว่าอ้าว ให้ชูป้ายแล้วเรียกไปตามลำดับอันดับแรกให้เรียกลมมาก่อนอันดับสอง เรียกก้อนเมฆแล้วก็อันดับสามทำให้มีฟ้าร้องอันดับสี่ให้มีฝนตก อันดับห้าสามารถทำให้ฝนหยุดได้ด้วย เฮ่งเจียก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่เคยเห็น ถ้าอย่างนั้นเอาเชิญท่านก่อนเถอะนะครับและแล้วทั้งคู่ก็มาถึงแท่นพิธี เป็นแท่นสูงประมาณ3 ศอกนะครับ ปักธง28 คันโดยรอบเป็นสัญลักษณ์ของดาว28 ดวงบนแท่นมีโต๊ะตั้งไว้ตัวหนึ่ง มีกระถางธูปเชิงเทียนเครื่องบูชาตรงกลางมีป้ายทองเขียนชื่อเทพอัศนีบาทคือเทพรามสูรนะครับ และยังมีกระถาง5กระถางใส่น้ำไว้เต็มตั้งอยู่บนผิวน้ำ มีใบสนลอยอยู่ในแต่ละกระถางมีป้ายเหล็กเขียนยันชื่อรามสูรเมขลาพระพายพระพิรุณเป็นต้น พวกนักพรตบริวารคอยถือลูกตุ้มเหล็ก นะครับคอยเคาะหลักและคอยเขียนยัน ยังมีหุ่นคนอยู่ 2-3 ตัวเป็นตัวแทนพระภูมิเจ้าที่ นักพรตเฮารัตเดินลงมาถึง สถานที่บนแท่นบูชาก็ขึ้นไปบนแท่นเอากระบี่กับยันจากนักพรตบริวารมาชูขึ้นแล้วก็เสกคาถาและเอายันแผ่นหนึ่งเนี่ยวางบนกระถางทันใดนั้น บนแท่นพิธีก็เกิดเสียงอู้อึง ป้ายชื่อพระพายนั้นก็เกิดเสียงลมก็เริ่มพัดมาเอาละครับแหมกำลังสนุก ได้เวลาหมดลงพอดีรับฟังต่อกันในครั้งหน้านะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 086 750 8338 นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างนะครับมาเรียนพระอภิธรรมเบื้องต้นตั้งแต่เริ่มเรียนเรื่องเจตสิกกันเลยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ